ดวงตาของนางไม้แดงก่ำด้วยความโกรธ พี่สาวผมกลัวมาก เลยพยายามดิ้นรนจนสุดแรงเกิด แต่ก็ไม่สามารถพยุงตัวเองให้ลุกขึ้นมาได้ ส่วนพ่อนั้น พอท่านได้ยินเสียงคลุกคลัก ด้วยสัญชาตญาณของหัวหน้าครอบครัว ท่านก็ได้ตื่นขึ้นมา พอเห็นว่าพี่สาวผมกำลังนอนดิ้นทุรนทุราย พ่อเลยลุกขึ้นมาเปิดไฟ แล้วจับตัวพี่สาวผมให้ลุกขึ้นมานั่ง แล้วพี่สาวผมจึงขยับตัวได้ และร้องไห้กอดพ่อ ซึ่งคืนนั้นทุกคนในบ้านก็ตื่นขึ้นมากันหมด พอพ่อปลอบพี่สาวจนหายหวาดกลัวลงไปบ้างแล้ว ทุกคนก็เลยพากันกลับไปนอนต่อ และเหมือนว่าพ่อของผมท่านน่าจะพอรู้อยู่บ้าง ว่าที่บ้านหลังนั้นมันมีอะไร